อตอน เป็ดเกาขน โอ้ยวันนี้เกาขนดีกว่า อืมใช่ไหมเด้อเพื่อนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วต้องเกาขน ถ้าเราไม่เกาขน เราก็จะดัดแปลงขนไม่ได้ โอเค เกาขนเกาขนเงียบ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  เงียบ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  ไอ้นาย เกาขนดีกว่าสบายดีฮะ เฮ้ยเพื่อน ฉันคันหูนะเกาขนนะ เอ้ยนายมีหูเหรอ เป็ดมีหูหรือเปล่าฉันก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคเกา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 เฮ้ยอะไรกัดวะเนี่ย เกาขนเกาขน ดัดแปลงขนให้มันสวยงาม โอ้ย เกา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  ต้องมีอะไรมาก โอเค ไม่มีอะไรมากหรอก ทางฝั่งของ เสีย อำมหิต เอ้ย ลูกน้องอย่าเพิ่งเกาขนสิ อ้าวคุณยังเกาขนได้เลยอ๋อเหรอ โอ้ย ลูกน้องอะไรเนี่ย พูดในทำงานทีไรก็ต้องมีแต่ข้ออ้าง ขี้เกียจจัง ที่รัก อะไรเหรอ ลูกเราใกล้จะโตแล้วนะโอ้ย ดูแล้วนะเกาขนก่อนฉันหงุดกับลูกน้องฉัน อย่าเรื่องเกาแต่ขน แล้วก็ตัดไปที่แก๊งเด็กเกาขนเหมือนเดิม เฮ้ยเกาขนดีกว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำนะเดี๋ยวมือเหมือนมีคนแอบถ่ายแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ คันปีกไง เฮ้ยเข้าใจเข้าใจ อืม รู้สึกว่า เขาบอกว่าเสียอำมหิตช่วงนี้เบื่อกับลูกน้องมากเลย งั้นเราไปสมัครเป็นลูกน้องเขาใหม่ได้ไหม ไม่รู้สินายจะทำงานได้ไหมล่ะ เอองั้นฉันว่าน่าจะทำได้อยู่นะ อืม ทำไงดี เดี๋ยวจะตัดมาที่ฝั่งของเสียอำมหิตอีกครั้งโอ้ยลูกน้องเอ้ยอย่าเพิ่งมาเกาขน ไปทำงานก่อน อยากเกามีปัญหาไหม ขนาดเสียยังเกาเลย ที่รักที่รักอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันว่า ลูกฉันเริ่มโตแล้วนะโอ้ โห ห่วงแต่ลูกคนนี้เนี่ยไม่ห่วงผัวเลย อืมยังไงเนี่ย เฮ้ยเกาต่อไปเกาต่อไป เฮ้ยลูกน้องไปทำงานได้แล้วไม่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 จะเจ้าเกาขนเหมือนเดิมเข้าใจไหม โอ ยวันวันๆหาอะไรไม่ทำหาแต่เขาอ้างว่าขี้เกียจทำงาน โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตัดมาที่พวกกลุ่มเด็กอม เด็กที่จะไปฝึกงานกับเสี่ยอำมหิต เอิมเราคุยกันดีกว่าไหมว่าจะไปทำอะไรให้เสี่ยอำมหิตดี ไม่รู้สิ งั้นเรารอรับชม อี พี หน้าแล้วกันนะเขาเอาไหม เออ น่าจะดีนะ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย